ติดจองในรายการครับเป็นรถไถคูโบต้า M7040 สวยๆครับขอบคุณลูกค้า FC ท่านผู้ช่วยเสาแก้วกระบูลครับ บ้านดงมะนะตำบลท่าเดื่ออำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจเลือกซื้อสินค้าจากทางร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ครับ เดินทางประมาณ 700กิโลครับเพื่อมา จับจองรถไถคูโบต้า M7040 จากทางร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ครับ ซื้อรถวันนี้แถมฟรีชุดบล็อกประแจประแจแหวนข้างกระติกน้ำและเสื้อสวยๆจากทางร้าน ท่านใดสนใจจะซื้อจะขายรถโทรมาได้ที่เบอร์ 0624955957 ครับ 0624955957 ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ ตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามตรงสามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามครับที่ถนนสี่เลนบริหารงานโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร พาชมบรรยากาศการทดลองขับของรถไถคูโบต้า M7040 ครับ โดยลูกค้า FC ท่านผู้ช่วยเสาแก้วกระบูลครับ บ้านดงมะนะ ตำบลท่าเดื่ออำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่